ยัง
ลูกเขยมาดูแลดีเวอร์ตักข้าวตักปลาให้
อู้ถ่ายแม่อะไรอันนี้แท้เจ๊
ดู
บอสมีคนเรียกบอส
<laughs> อะไร มาเรียนไม่ได้ก็พักก่อน
ได้ไหมไม่ได้
<laughs> ดูแลดีมากรักลูกเขยเวอร์นะคะทุกคนมาดูสิ เขาเตรียมอะไรให้ลูกเขยเขาไม่รู้นะคะทุกคน อะไรนะกุ้งกิโลเท่าไหร่นะ
700ค่ะ
<laughs> อันนี้ได้โลนึงไหมเนี่ย
ได้กิโลนึง
โอ้ยตายแล้ว
8 ตัว 8 ตัวกิโลนึง
ตายแล้วคุณนายอารมณ์ ฉันอยู่นี่ไม่เคยซื้อให้ฉันกินเลยนะแต่ทำไมลูกเขยได้กินกุ้งแพงล่ะ
แม่เขาจะได้แล้วนะ
ทุกคนดู
แม่เขา
ไม่เคยทำให้ฉันกินเลยนะฉันอยู่จันทร์แท้ๆไม่เคยได้กินเลยกุ้งโลละ700เนี่ย พอดูเขยมานะโอ้โหให้กินกุ้งโลละ 700
ลูกปลอม
ได้ที่นะ
<laughs> อะไรนะ
ลูกปลอม
ตกลงเธอเป็นลูกแม่ฉันเหรอ
อืม
ตายแล้ว
โล่งไม่ได้ก็ไม่เอา
อุ้ยนั่งฝั่งนี้ดีกว่า
นี่
ฝั่งนี้เตี้ยไปอ่ะ
โอ้ยมีปูด้วย
ไอ้ทองอะไร
น่ากินอ่ะ
ไอ้ทอง
ดูดิ เธอที่รัก โอ้ดูทุกคนดู
ไม่มีไอ้ทองตัวผู้มันอยู่ที่ไหนลูกไป
ตัวใหญ่มาก
ที่ไหนได้
อันนี้เป็นกุ้งดำนะเธอกุ้งดำธรรมชาติเด้อไม่ได้กุ้งเลี้ยงเด้อตัวใหญ่ขนาดนี้ อ่ะทำไมไม่นั่งตรงนู้นนะบัลลังก์ได้นะ
มันตุ้ยเจี๊ยบ
ฮะมันอะไรนะ
เจี๊ยบ
มันต่ำ
ใช่ เฮ้ยกุ้ง แบบปูแกะให้เรียบร้อยอ่ะเจ๊
มากินกับลูกเขยสิคะ
แม่กินนิดเดียว
นิดเดียวอะไรกินเยอะๆไปเลยจะได้ ดูนะคะ ความสุขลูกเขยมานะคะทุกคน ผิวพรรณดูดี
จริงแม่
ยิ้มแย้มแจ่มใส
แม่ดูออร่าขึ้นมาก
เสื้อสวยมากเสื้อชม
เห็นไหมเนี่ยเพิ่งจะ
ไอ้จากไอ้นั่นมาปุ้มปุ้ย
โอ้ห่วงปุ้มปุ้ยแม่ห่วงปุ้มปุ้ยไงเธอ ห่วงหมา กลัวหมาใหญ่มันจะงับฟัดปุ้มปุ้ย
แกะเป็นป่ะน่ะต้องให้แกะให้ไหม
แกะเป็นเจ๊
ต้องให้แฟนแกะกุ้งให้กินไหม
แกะกุ้งให้หน่อย
เอาให้เธอ
เออ นึกว่าจะไม่ออก
ดูนะคะทุกคน
ให้พ่อนั่งไหนอ่ะเจ๊
ดูเนื้อกุ้ง
4-5 วันนี้ยายจะไปเองเนี่ย
โอ้โหเนื้อนะเนื้อ
พรุ่งนี้
มาค่ะมากินด้วยกัน พร้อมหน้าพร้อมตา ใดๆมา
เขาชวนมากินข้าวก็เลยมา
ดูทุกคนดู กุ้งตัวใหญ่มาก
มาพี่จ๊ะ ตักข้าวมาเร็ว
ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ เป็นไงอ่ะกุ้งเมืองจันทร์ไหนดูกุ้งหน่อยสิโชว์หน่อยนี่ทุกคนดูเนื้อดิ
อืมกุ้งอร่อยมาก อืม
โอ้โห
เจ๊ดู
ไหนอ่ะเขาต้องกินยังไงนี่ เขาเรียกว่าน้ำพริกเกลือจ้ะ
ซีฟู้ด
ไม่ซีฟู้ดบ้านฉันไม่ได้ซีฟู้ด
อืม
ซีฟู้ด
เนื้อกุ้งแน่นมาก
ยังไม่ได้กิน <laughs> ไหนดูสิ
เอ้ย
นี่แหละบอกแล้วเป็นเขยจันทร์มันดีอย่างนี้แหละ
อื ม
นะเป็นเขยที่อื่นไม่ได้กินอย่างนี้นะ
อ้าวนี่อ่ะ
โอ้ยตายแล้ว แต่ฉันอยู่ตั้งนานไม่เคยแกะกุ้งให้ฉันกินน่ะ
เจ๊
ดูสิ ทำไมอย่างนี้ล่ะ
นี่แหละที่มาของ
ทำไมหนูนั่งอยู่ตั้งนานทำไมไม่แกะให้หนูกินบ้างล่ะ
เจ๊
พูดเล่นค่ะ แกะแล้วแกะแล้วอยู่นี่
คุณลูกแม่แกะให้กินเยอะแล้วแกะให้ลูกกินมาก
อ๋อ อืมแกะกุ้งให้ลูกเขย
นี่แหละเจ๊ที่มาของคำว่ารักลูกไม่เท่ากันน่ะ
ตายแล้วฉันเป็นลูกนอกไส้เหรอ
ใช่
ก็แม่จะรักใครได้ก็รักเขาคนเดียวแม่มีเขาคนเดียวไม่ให้แม่รักใครอีกอะ
อืม
ทีนี้ก็รักลูกเขยมากกว่าลูกตัวใช่ไหม
นะ
เออ อร่อยไหมถามจริงอ่ะ
อร่อย
โอเค
โอ้ยเดี๋ยว
น้ำจิ้ม